สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Pet Simulator แฮ่ Pet Simulator ฮือ Pet Simulator ฮือถูกแล้วนะครับผมวันนี้พี่จะพาไปตะลุยนะผมโลก Summer World นะครับผมเป็นกิจกรรมของทางด้านเกมนะผมมีโลก Summer World มานะ Summon อะไรวะ <laughs> Summer เป็นโลก Summer World นะครับผมนี่นะผมคือพี่ก็เห็นประตูนี้นะพี่ก็เลยแบบว่าเอ้ยเราต้องไปแล้วล่ะแล้วผมเราจะมาลองดูว่าโลก Summer World จะเป็นยังไงนะผมพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่เนี่ยไม่เคยไปเหยียบก้ำกลายจะไม่เคยไปเหยียบหรอกก็คือเคยมาแล้วเห็นนะผมก็เลยมาอัดคลิป <laughs> นะผมจะมาดูว่าโลก Summer World มันจะเป็นยังไงนะผมไข่เนี่ยไม่เอานะผมแล้วจะกด trade กับพี่จังเลยเอ้ยโห Summer World มีไข่ด้วยทุกคนไปดูดิว่า Summer World จะมีอะไรบ้างอุ้ยว้าวอุ้ยน้องน่ารักพี่มีแล้วตัวเนี้ยพี่มีแล้วประเด็นประเด็นน่ะโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมีสัตว์ตัวใหญ่ทุกคน Summer World มีสัตว์ตัวใหญ่นะทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่จะตะลุยโลก Summer World แบบดุดันไม่เกรงใจใครไปตอนผมจะเราตะลุยโลก Summer World กันเลยนะ เราอย่าโลภเลยนะเราเอาธรรมดาก่อนโอ้โหทุกคนเอาเรื่องอยู่นะโลก Summer World นี่กูแบบโอ้โหเราต้องสัตว์เลี้ยงเราก็ต้องแบบว่าใช้เวลาในการฟาร์มระยะหนึ่งเลยนะเนี่ยเอาอยู่แต่ว่าไม่ได้แย่ขนาดโลกอันนั้นน่ะที่ไปไม่ได้ <laughs> โอ้โห คิว ที ว่าได้อยู่อันนี้ได้อยู่ไม่ได้นานขนาดนั้นอืมกล่องนี่กล่องเล็กนะเนี่ยแล้วพอกล่องใหญ่สัตว์เลี้ยงมันได้สักแปดตัวก็ดีถ้าได้สักแปดตัวจะดีมากนะผม ว้าวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็วใครจะมาเร็วเดี๋ยวใครจะมาไอ้นี่กับพี่แล้วว้าวว้าวว้าวเร็วเร็วเร็วเราจะไปต่อนะผมสองแสนใช่ไหมเราจะต้องไปต่อก่อนนะทุกคนนะพี่อยากรู้ว่าอันนั้นมันใช้เงินเท่าไหร่ทุกคนสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่อะทุกคนพี่อยากได้มากเลยวู้ฮู้เรียบร้อยนะผมสองแสนแล้วเราไปกันอย่างรวดเร็วนะผมรวดเร็ววิ่อันต่อไปแปดแสนเนี่ย เออมานี่นี่นี่กล่องใหญ่อุ้ยใครตีไว้อะทุกคนมีคนตีไว้ว่ะทุกคนแต่เขาถอดใจไปก่อนวะ <laughs> เสร็จตัวแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> คนเขาถอดใจอะแต่มันมีสัตว์ตัวใหญ่ให้พี่สุ่มอย่างนี้พี่ก็ยิ้มเลยดิพี่บอกก่อนว่าพี่เนี่ยอยากได้สัตว์ตัวใหญ่มากๆนะครับผมพี่ต้องแบบว่าเอามาเป็นของตัวเองให้ได้เลยบอกเลยนะผมว่าพี่ต้องเอามาถือว่ากล่องนี้ก็ใช้เวลาอยู่นะถ้าใครแบบว่าจะบอกว่าไงอะถ้าใคร damage น้อยๆอะน่าจะทรมานอยู่แล้วพี่พี่ก็ไม่ได้ damage เยอะแล้วหรอกว่าพี่ได้ต้นทุนชีวิตมาดีไงน้องของให้ของเยอะพี่ก็เลยแบบว่ามีสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าเอามาตีแต่ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนที่แบบเริ่มเองเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะเพราะว่ามันก็ต้องแบบเริ่มตั้งแต่สัตว์แรกๆเนาะน้องแมวที่ให้มาตอนแรกอะ <laughs> ใช่ไหมของพี่นี่คือแบบแต่พี่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าตัวไหนมันแรงตีแรงตีเบานะผมเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้เนี่ยคืออะไรเหมือนกันนะลองใช้ดูไหมเดี๋ยวเราเตียนนี้ซะก่อนเราลองใช้ดูไหมโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โห ผมพี่จะลองใช้ตัวตัวทางด้านของ e สัตว์อีเวนต์ดูอ่ะเปิดผิดผมนี่นี่พี่จะลองถอดตัวตัว สิบสอง เอช ซี นี่ออกกันนะนะพี่ถอดตัวนี้ออกนะผม สามดาวตัวนี้วุ้เนี่ยที่พี่เปิดไว้รอบคลิปที่แล้วนะผมมาลองดูซิว่าจะเป็นยังไงรอบนี้นะผมจะตีแรงขึ้นไหมอุ้ยคูณห้า coin เลยทุกคนนะผมมาดูว่าคูณห้า coin เราจะเปิดตรงนั้นเลยหรือเปล่าถ้าเราเปิดตรงนั้นตรงนั้นน่าจะสุดแล้วล่ะครับผม Summer World อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าวว้าวสัตว์เลี้ยงอีเวนต์นี่มันดีขนาดไหนนะต้องรอดูนะผม อุ้ยดีดีดีอู้ดูทุกคนดูคูณห้าทุกคนคูณห้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บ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 เจ็ดแสนนะครับผมไม่แปลกว่ะช่วยกันเดี๋ยวพ่อเก็บถุงแป๊บนึงทุกคนเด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  เอ้ยมาใครจะสอน ต้อง trade อีกแล้วจะขยัน trade กับพี่จังเลยน้องชายกล่องสมบัติกับกล่องอันนี้มันอันไหนมันเยอะกว่าวะแต่ว่าโอ้โหแต่กล่องสมบัติน่าจะเยอะกว่านะ ครับผมมามามากดเลยรัวๆเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับผมตอนนี้บอกเลยว่าแปดแสนเป็นที่เรียบร้อยอ่าเราจะเปิดตรงนี้ได้แล้วนะผมเดี๋ยวเราจะไปจิ้มเจ้าตัวกล่องนั้นกัน เรียบร้อยกล่องนี้ เท่าไหร่ ไหนคูสิบสามจุดหก โอ้โหทุกคน น่าจะตีเป็นปีอยู่ได้นะพี่ว่าตีเป็นปีแล้วนะพี่ว่านะตรงนี้ <laughs> ถ้าตีกล่องนี้แตกได้คือแบบว่าน่าจะมหึมาอยู่นะทุกคนนะแต่พี่จะตีกล่องนี้แตกจริงเหรอวะมันต้องขนาดไหนวะพี่จะตีกล่องนี้แตกได้พี่ว่ามันนานเกินไปนะทุกคนนะพี่ว่าเราไปตีกล่องข้างล่างเหรอเราจะอดทนรอเดี๋ยวพี่ขอรอกล่องนี้ก่อนแต่มาดูว่าตอนเสร็จอ่ะมันได้เท่าไหร่นะผมไปเดี๋ยวเรามารอดูกันครับ
A few moments later.
อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห พวกมันเป็นร้อยเจ็ดสิบนะผม ร้อยเจ็ดสิบหกนะอู้ นะผมเป็นร้อยเจ็ดสิบหกนะนี่นะครับผมก็โอ้โหกลับมาเดี๋ยวนะมันเท่าไหร่วะเดี๋ยวอุ้ยคูณห้าคอยเลยเหรอ ไม่ <laughs> เป็นไรนะผมเราไม่ตีแล้วนะโอ้โหจะได้คูณห้านะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะผมกิจกรรมตัวนี้เดี๋ยวพี่ขอลองไปเช็คกิจกรรมนี้หน่อยดีว่ามันมีอะไรน่า swap ไปเลยได้ไหม teleport ไปเลยได้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปทางหน้าของสวามเลยได้ไหมเออไปเลยนะผมเดี๋ยวไปดูว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นหรือเปล่านี่นะผมจะชั่วฮันเน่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 นี่เปิดแล้วนะเดี๋ยวพี่จะขอไปเช็คตัวกิจกรรมนี้ก่อนบอกก่อนนะว่าพี่ไม่เคยมาลองกิจกรรมนี้เลยนะผมนี่เป็นครั้งแรกนะพี่ลองนะผมไปเลยฟู ไปดูว่าเป็นยังไงนะผมอุ้ยว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่มันเป็นห้องที่มีกล่องสมบัติโอ้ขวาร้ายซ้ายดีก่อนเลยอันนี้ step แรกเฮ้ยได้อยู่ไม่นานไม่นานเกินรอทุกคน โอ้โหมันมีไปอีกทุกคน มันไปได้อีกทุกคน ขวาร้ายซ้ายดีงั้นขึ้นบนบ้างดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะตีไปเรื่อยๆนะผมจริงๆเราไปตีได้ทุกกล่องเลยนะ Treasure Hunt เนี่ยใช่ปะ มีกล่องเปิดเดี๋ยวพี่จะไปทางโหมันเป็นเหมือนแบบวิ่งไปได้ทะลุไปได้ไหมเอ้ยวิ่งไปดูได้เนี่ยเรามาส่องได้นะมันมีอะไร <laughs> ทุกคน ตรงนี้ก็มีกล่องสมบัติอีกอะทุกคน เดี๋ยวพี่ขอตีกล่องเราก่อนแล้วกันนะตรงเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตีกล่องตรงนี้ก่อนนะครับผมขอตีกล่องตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะผม Super Lucky Boost ยังไม่ใช้นะยังไม่ใช้นะเราค่อยใช้นะผมไปเดี๋ยวขอตีตีก่อนนะผมเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนที่ตีเสร็จว่าเราได้อะไรบ้างนะครับผมตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบหกนะน้องๆเดี๋ยวมาดูกันครับมาตอนนี้พี่ตีกล่องสมบัติจนมาถึงที่แห่งนี้นะผมมีไข่ให้ซื้อด้วยนะหนึ่งครั้งนะผมหนึ่งครั้งนะหนึ่งครั้งนะมีสัตว์ใหญ่ด้วยทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองดูนะใช้สองแสนนะ มาดูว่าจะเป็นยังไง ใช่ป่ะหนึ่งครั้งป่ะเฮ้ย โอ้โหพูดแต่ว่า magical เฮ้ย ถือว่าไม่เกลือป่ะทุกคน โอ้เดี๋ยวอันนี้พี่อันนี้แต่พี่ยังไม่ได้ตัวใหญ่ทุกคน มันผสมได้เรื่อยๆเหรอเนี่ย เฮ้ยทีละสองแสนเองเหรอ ก็ถูกดีอย่างนั้นอ่ะ โอ้โห epic นะครับผมเป็นตัว epic นะตรงนี้คือแบบว่า อย่างเอาอะทุกคนอย่างเอาเลยตรงนี้นะครับผมเฮ้ยสุ่มได้เรื่อยๆเลยเนี่ย epic โหแค่นั้นแค่แค่ตัวนี้ก็ epic แล้วระหว่างพี่ให้ลูกๆพี่สุ่มพี่ก็กดไปเลยเรื่อยๆนะผมมาดูว่าพี่จะได้ไหมนะเดี๋ยวพี่ลองดูกับกล่องนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยตรงนี้มีไข่อีกแล้วทุกคนไข่เดียวกันปะไข่เดียวกันนะทุกคนไข่เดียวกันนะผมเดี๋ยวพี่จะตีไข่เดิมก่อนนะพี่จะไม่เปลี่ยนไข่นะขอ อันนี้คูณสองเหรออุ้ย อันนี้คูณสองทุกคนอันนี้คูณสองเว้ยอันนี้คูณสองมามามาคูณสองคูณสองอาจจะเดียวกับเดิมโอกาสออกคูณสองหรือเปล่ามาตรงนี้แทนนะเราจะย้ายมาตรงนี้แทนนะคูณสองมาดูซิว่าจะเป็นไง โอ้กระเป๋าเต็มแล้วครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะผมพี่ก็เกลือมากนะวันนี้นะครับผมก็ <laughs> ไม่ไหวจริงนะผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาทำอีเวนต์ summer กันอย่างแบบว่าเมามันเรียกว่าจุกๆนะผมพี่ก็ตอนแรกอาจจะสุ่มกาชาตรง ตรงด่านแต่ว่าพอมีทางด้านของ Summer Treasure Hunt มาพี่ก็เลยลองมาตีดูแล้วปรากฏว่าก็มีไข่ราคาสอง สองแสนเองนะผมซึ่งมันถูกกว่าข้างนอกแล้วมันมีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ด้วยเนาะก็เลยมาลองเปิดกันก็เป็นอย่างที่เห็นนะทุกคนนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูให้ชัดนะแต่รอบเนี้ยพี่กด triple ด้วยมันก็เลย Legendary มาค่อนข้างเยอะนะผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาเจ้าปลากับเจ้าหมาตัวนี้มันจะออกมาเยอะนะผมก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไปแล้วจ้ากิ้วกิ้ว